สวัสดีครับผม PTRN Channel กินเที่ยวตามรอยวิถี หาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับผมเก็บปูทุกคนวันนี้มาเก็บปูเนาะ กล้องอาจจะไม่ชัดเนี่ย สวัสดีครับน่าจะชัดขึ้นเนาะ วันนี้พาทุกคนมา เก็บปูนะครับผมเรามาดู มาดูหมายเก่าเนาะ หมายเก่าที่เมื่อปีที่แล้วพา ปลาเยอะตัวเนี้ย แต่ว่าปีนี้น้ำไม่ค่อยมีนะฝนไม่ค่อยตก ก็วันนี้จะมาได้ มาเก็บปูได้สักห้าตัวสิบตัวก็โอเคละ จะเอาไปใส่ไอ้บั้งรันเนาะบั้งรัน บั้งรันที่ว่า ทำไว้ปีที่แล้วเหมือนกันเนาะบั้งรันเนาะจะเอาไปใส่ปลาไหล ก็เดี๋ยวไปดูปูกันว่ามีไหมเนาะ ติดตามไปนะครับผม อืมก็นะมี อ่าพี่น้องหาปูหาปลาเหมือนกันเนาะหาอยู่หากิน แบบบ้านๆนะครับผม อืม อืม มีปูมีหอยนะนี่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 ปูก็มีนะหอยก็มี นี่ เดี๋ยวเราเอาทั้งปูทั้งหอยเลยแล้วกัน นี่ปูมีครับมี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  นี่นี่นี่เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหม นี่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  นี่นี่ปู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 เนาะมีสองตัวสามตัว เก็บเลยนะครับ เก็บเลย ปูนาแท้ครับ เฮ้ย เก็บทั้งปูทั้งหอยเลยแล้วกัน ตัวนี้หายไปไหนละ โอเค ปูทั้งหอย เดี๋ยวเราก็ไปคัดเอานะ พอมีครับพอมีตัวพอมีตัว ปีนี้น้ำน้อย อาจจะไม่ได้จับปลาครับ ปีที่นี้เอปีที่แล้วนี่แถวนี้อย่างเยอะเลยครับ มีด มันก็จะพลุงพลังหน่อยนะครับผม เดี๋ยวขอปิดไฟนี่ก่อน โอเค ปิดไฟนี่ก็ค่อยยังชั่วหน่อย ปูนะครับ ปูนาเนาะปูนาแท้เลยเนี่ยปูนาแบบ แบบดั้งเดิมเลยครับเนี่ย พอมีพอมีพอมีตัว ไม่รู้ว่าจะเห็นกันไหมครับเพราะว่า โอ้ ใช้โทรศัพท์ถ่ายเนาะ โทรศัพท์ห้อยคอนะ เป้าหมายเรา อ่าได้ปูสักห้าตัวสิบตัวนี่ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้ววันนี้ แต่ถ้าได้มากก็ดีครับ นี่นะได้มา พอประมาณละ ปีนี้น้ำน้อยครับเนี่ย ฝนไม่ค่อยตกครับทุกคน อืม ปีที่แล้วนี่เดือนเจ็ดเดือนแปดนี่ ผมมา ส่องปลาไหลแถวนี้ยังเยอะเลย ไอ้ไอช่อนยังเยอะเลย นี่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  ครับ เอาไปไหนละ เอาไม่ทันละ โอเคเดี๋ยวผมขอเก็บ ปูแป๊บนะครับผมเดี๋ยวจะอัปเดตให้เป็นระยะแล้วกันนะครับเนาะ เพราะว่า มันห้อยคอนี่ไม่รู้ว่ามันถ่ายได้หรือไม่ได้เนาะ โอ้ย พอได้แล้วเด้อทุกคนนี่ พอได้แล้วนี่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  ปูก็น่าจะได้เกินเป้าละ อืมหอยยังลายเลยเนี่ย หอยโข่งทุกคน หอยโข่ง นี่ลวกจิ้มเนาะ นี่นะ หอยโข่งโอ้ เบลอเลย แต่ไม่เอาแล้วหอยโข่งวันนี้นะ อืม ปีที่แล้วมาแถวนี้นี่ ยังเยอะเลย มีทั้งป่ามีทั้งปูเลยปีที่แล้วเนาะ นี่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 โอ้ยตัวใหญ่เลย อ้อยโอ้ย นิ่มแล้วมันเป็นปูนิ่ม อืมปูนิ่มทุกคน ปูนิ่มนี่ไม่ได้นะปล่อย ปูนิ่มปูนิ่ม เขาว่าปูมันนิ่มมันใช้ไม่ได้ ตัวนี้ อืม ตัวนี้ได้นี่ ทำเลย เก็บเลย ปูนี่ก็ทำเมนูได้หลายอย่างนะ มีทำ เขาเรียกอะไรอย่างอ่องปูอ่องปูแล้วก็ ปิ้งก็ได้แกงก็ได้ ทำน้ำปูก็ได้ แถวทางบ้าน แถวทางบ้านนี่ชอบนิยมทำน้ำปูกันเนาะ น้ำปู แถวนี้จะเป็นปูแบบ ปูแบบพื้นเพพื้นบ้านแท้เลยนะ ซึ่งมันก็ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะครับผม ปีกแล้วป่ะ ปีกแล้วเนี่ย อีหอยไปเลอะแล้วเต็มเลยเด้อ โอ้ยดูหอยดูกันนะ หอยโข่งเนี่ยอือ กินไม่ได้ผมว่ากินเยอะไม่ค่อยได้นะหอยโข่งนี่นะกินแล้วท้องเสีย กินแล้วท้องเสียเลยตอนนั้นอะคือ ทำสุกแล้วนะทำสุก ทำสุกแล้วกินก็ยังท้องเสียอยู่ อะโธ่ ปูนาแท้เด้อนี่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  เดี๋ยวดูว่าเราจะไปทำอะไรนะ แต่ว่าที่ตั้งใจไว้แล้วเนี่ยจะเอาไปใส่บั้งรันนะทุกคนนะแต่ถ้ามัน ได้พอ จัดเมนูได้ก็จัดเมนูสักเมนูนะ แต่ถ้ามันได้ไม่เยอะก็ เดี๋ยวเอาไปใส่บั้งรันกัน หอยยังเยอะเลย ใน ในกล้องไม่รู้ว่าจะเห็นไหมเนาะ พี่เขามาเออวางเบ็ดเนาะได้ปลา ได้ช่อนตัวเบลอเลย น้ำไม่ค่อยเยอะถ้าน้ำเยอะ น้ำเยอะเนี่ยจะได้มากกว่านี้ ช่อนช่อน อืมหอยหอยเต็มเลย ในกล้องจะเห็นไหมเนาะในกล้อง หอยโข่งอย่างเยอะเลยครับ ปลาอะไรเนี่ย ปลาอย่างนี้ปลาอย่างนี้ ปลาไปดิน น้ำคุณครับ เออ ไปแล้ว เราอยู่หัวน้ำเนี่ย อ๋อปลาทุกคน มันจะเป็นปลาช่อนเนี่ย ไม่ใช่ไอช่อนน้อย อืมที่ที่อยู่เนี่ยแถวเนี้ย โอ้ เรียบร้อยนะครับ อือ โอ้โหตายละ โดนไหมเนาะ นะ ไอช่อนหรือเปล่าเนี่ยโดนเต็มเต็มเลยทุกคน โดนเต็มเต็มนี่โดน โดนดินหรือโดนอะไรก็ไม่รู้นะครับ โดนปลาหรือว่าโดนอะไร โอ้โห ไหนดูดิ ช่อนน้อย โอ้โห ขาดเลย เนี่ย ปีที่แล้วอย่างเยอะเลยปีนี้มัน น้ำมันน้อยหรือยังไงไม่รู้แล้วเนี่ย โอ้ย นี่ถ้าพี่เขาไม่มาก่อนนะ เสร็จเรานะครับ ปีที่แล้วนี่ประมาณเดือน เดือนเจ็ดเดือนแปดนี่ น้ำแถวนี้นี่เต็มหมด ปลานี่มาได้ ไอช่อนหลายตัวเลยนะปีที่แล้วเนาะ นู่นพี่เขามาสองคนนะ หาละ อีหอยยังเยอะเลย โอเคครับผมก็วันนี้ก็ไม่ได้มีสารงสาระอะไรเนาะ ก็พาทุกคนมาดูไอสถานที่ หาปลาเมื่อปีที่แล้วเนาะก็ ตอนแรกก็ กะว่าจะอยู่นานๆหน่อยเนาะมาจับ เป้าหมายก็คือมาดูปลาแหละแล้วก็ มาจับปูไว้เอาไว้ใส่บั้งรันเนาะบั้งรัน อ่าเมื่อปีที่แล้วนะที่ ทำไว้ประมาณสองสามอันเนี่ยนะ ก็โอเคปี แมลงเยอะ ก็ได้พอประมาณนะครับผมนี่ปูเนาะไม่เอาเยอะนะ ตอนแรกว่าจะมาเอาห้าตัวสิบตัว ก็นี่ก็ได้เกินคาดละ ค่าจัดเมนูก็จัดเมนูได้นะทำกับข้าวประหยัดค่าใช้จ่ายได้บ้างนะครับผมก็เอาทุกคนติดตามด้วยนะเช็คหมาย เช็คหมายไอช่อนปีที่แล้วนะครับผมก็ตอนนี้ฝนก็จะลงเม็ดละเดี๋ยวผมขอ อ่ะเห็นไหม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็ ไม่ได้มีสาระ <laughs> มาดูหมายปลาเนาะก็มีคนมาหากันเต็มเลยเพราะว่ามันไม่ไกลจากบ้านเนาะก็ได้ปูตามเป้าหมายเนาะก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม หาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยว คลิปนี้คงประมาณนี้เนาะก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ ปิ๊กล่ะ ไปล่ะเอาปูไปได้ เอาปูไปใส่ล่วง
ใส่ความแน่น่ะ
ครับ โอ้ไม่ใช่เอาไปเอาไปอันมักไว้ก่อน
บอก
มักไว้ก่อน เขาได้ปลากันคนละสองตัวสามตัวนะ กลับกันดีกว่านะครับ เริ่มมาแล้ว มันเป็นหมายไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่นะครับผม ขับมาประมาณสัก ไม่เกินห้าโล เกินห้าโลก็ถึงบ้านแล้ว ตัวอะไรไป มาแล้ว ตัวมันยาว จะล้างขาแป๊บมันลงได้ไหมนะ อ่าน้ำ โอ้ตกใจหมด โอ้โห ทุกคนดูดูมันตกใจไหม เนี่ย อ้าวหายไปไหนแล้วโอ้โห ตกใจหายแวบเลย